ทีนี้พอมาดูประเทศไหนที่เราน่าจะเอามาเป็น ตัวเทียบเคียงกับกรณีของไทยได้เนี่ยนะฮะ ด้วยบังเอิญหรือไม่รู้อะไรก็ไม่ทราบผมก็ลองไปดูว่าประเทศ ใน ยุโรปเหนือมันมีประเทศไหนที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าได้รับการยกย่องว่า เปลี่ยนแปลงอย่างสันติ และไม่มีเลือดสักหยดนองนะครับ ก็คือการการปกครองของประเทศเดนมาร์กนะครับ ทีนี้ก็เลยมาดูว่าเอ๊ะ ถ้าเดนมาร์กเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างสงบสันติเนี่ยแล้วพระราชอำนาจในรัฐธรรมนูญฉบับแรกของเดนมาร์ก เป็นอย่างไร เพื่อจะได้เทียบเคียงกับพระราชอำนาจของ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทย เราถกเถียงกันอยู่เรื่อยครับว่ามากหรือน้อยแล้วเราก็มักจะอ้างอังกฤษ อ้างอังกฤษในปัจจุบันด้วย ฟังให้ดีนะฮะเปรียบเทียบกับระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญในปัจจุบันเนี่ย ในขณะที่อังกฤษที่เขาเขามีวิวัฒนาการของระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญใช้เวลาถึงสามร้อยกว่าปี ของเดนมาร์กเนี่ยถ้านับมาถึงวันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีของเรา แปดสิบสอง ปี คือมันมันจะเป็นการเปรียบเทียบที่เรียกว่าเหมือนกับ ซี พี เลี้ยงไก่ฉีดฉีดยาให้มันโตเร็วเนี่ยนะฮะ เราเราต้องการให้ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็ว รวดเร็วเท่ากับของอังกฤษหรือของเดนมาร์กที่ใช้เวลาสามร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับ คือ ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันมันจะมันจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเป็นการฝืนฝืนสิ่งที่เรียกว่าเงื่อนไขของบริบททางการเมืองไทยของเราเกินไปหรือเปล่า นะฮะ นี้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของเดนมาร์กเนี่ยก็เกิดขึ้นในวันที่ห้ามิถุนาคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ทีนี้ผมอาจจะหลายๆท่านคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเดนมาร์กถึงเปลี่ยนแปลงได้อย่างสันตินะครับสงบ แล้วก็ถือว่าได้รับการยกย่องมากเลยนะครับว่า ไม่มีการนองเลือดเลยนี่นะครับถามว่าถ้างั้นเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นยังไงบ้าง เราก็พบว่าก่อนที่จะถึงปีหนึ่งแปดสี่เก้าเนี่ยการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองนะครับมันเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองแล้วละก็คือเจ็ดปีใช้เวลาเจ็ดปีที่มีกลุ่มการเมืองที่เคลื่อนไหวกันนะฮะ รูปที่ท่านเห็นเนี่ยบนจอเนี่ยนะครับทางซ้ายสุดนี่ก็คือพระเจ้าเฟเดริกที่เจ็ดก็ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับพระปกเกล้าของเรานะครับ คนต่อมานะครับก็เป็นคนที่ชื่อว่า กรันวิกกรันวิกนี่ก็เป็นคล้ายๆกับ หนึ่งในคณะราษฎรของเดนมาร์กนะครับ ต่อมาก็คือบิชอปบิชอปนะครับ มอนราดแล้วก็คนที่สามคือเลแมนนะครับสามท่านเนี่ย สามท่านนี้จะคิดได้ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆคือว่าเป็นคณะราษฎรคณะราษฎรของเดนมาร์กนะครับ ทีนี้ <coughs> ถามว่ากลุ่มกลุ่มคนประเภทไหนที่ออกมาเคลื่อนไหว นะครับ และเคลื่อนไหวเขาเขาเขาเรียกร้องอะไร กลุ่มกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ออกมาเรียกร้องเลยนะครับเป็นกลุ่มชาวไร่ชาวนาที่มีที่ดินของตัวเองนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้เช่า ก็เคลื่อนไหวตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เนี่ยนะฮะ เอาแค่กลุ่มชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็น่าคิดแล้วล่ะว่า สองสี่เจ็ดห้า ของเรามีกลุ่มชาวไร่ชาวนาอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ ชาวไร่ชาวนาที่ว่านี้ของเดนมาร์กก็ถือว่าคือเดนมาร์กเป็นประเทศ ในยุโรปที่ เรียกได้ว่า ระบบ การเกษตรของเขาเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เรามักเคยได้ยินฟาร์มโคนมเดนมาร์ก นะครับเดนมาร์กเนี่ยส่งเนื้อวัวออกไปให้เลี้ยงยุโรปเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็พวกการเกษตรเขาก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีลักษณะเงื่อนไขคล้ายๆกับประเทศเราในแง่ที่ว่าเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ในแง่ของการเกษตรนะครับของเขาก็อุดมสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน แต่ทีนี้ทำไมของเรา ชาวไร่ชาวนาของเราไม่ได้มีบทบาทมากนักใน สองสี่เจ็ดห้า ทีนี้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คงเดาได้แหละไม่ไม่ไม่น่าจะผิดพลาดก็คือกลุ่มประเภทที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าคนชั้นกลางมีการศึกษา ประกอบไปด้วยข้าราชการนะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยไอ้พอใช้คำว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่ เราก็พบว่าสองสี่เจ็ดห้าเรายังไม่มีมหาวิทยาลัย มีอาจารย์มหาวิทยาลัยนักกฎหมายพระพระของเขานะครับนะฮะ แล้วก็มีข้าราชการเนี่ยก็กลุ่มกลุ่มเหล่านี้ก็รวมตัวกัน แน่ละกลุ่มพวกนี้อยู่ภายใต้อุดมการณ์เสรีนิยม นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า ยุโรปเนี่ย เข้าสู่ยุค Enlightenment นะครับแล้วก็แนวคิดเรื่องเสรีนิยมเหตุผลนิยมเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทอิทธิพลสำคัญนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ดนะฮะสมัยจอห์นล็อกอะไรเป็นต้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเสรีนิยม นะครับ ในช่วงการเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้คำว่าประชาธิปไตยเพราะว่าประชาธิปไตยเป็นคำในแง่ความหมายในแง่ลบของคนยุโรปในขณะนั้น เอ่อแล้วก็มันเป็นความหมายในแง่ลบยาวนานมากระทั่งถึงศตวรรษที่ยี่สิบด้วยซ้ำไปแล้วก็กว่ากว่ากว่าคำว่าประชาธิปไตยจะเป็นสโลแกนในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในเดนมาร์กเนี่ยก็ปาเข้าไปศตวรรษที่ยี่สิบแล้ว พูดง่ายๆว่า แกนนำในการเปลี่ยนแปลงของ เดนมาร์กเนี่ยเขามีความเข้าใจ ปัญหาของประชาธิปไตยดี เพราะอะไร เพราะว่าเขาคือ ฝรั่งอ่ะเขาคือคนยุโรป ที่รู้ถึงปัญหาประชาธิปไตยตั้งแต่สมัยเอเธนมาแล้ว นะครับ ปัญหาในแง่ลบของ การที่ให้ประชาชนเนี่ย ใช้อำนาจอย่างไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่อาจจะเป็นโจทย์อันนึงหรือเปล่าที่ทำให้ ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเขาเนี่ยอาจจะมีความเข้มแข็งมั่นคงนะครับ